ว่าถ้าเรามีกำลังเนี่ยนะเพียงแค่โลกออฟไลน์เนี่ยนะเราคงทำไปไม่ไหว ก็เลยทำออนไลน์ขึ้นมา แต่พอทำออนไลน์ปีแรกเนี่ยนะฮะก็คงต้องบอกว่าเรียนรู้ได้เต็มที่ไหมก็คงไม่ได้เต็มที่ เพราะต้องลองผิดลองถูกอีกเยอะ ก็เลยตั้งเป้าเพียงแค่ พันนิดๆนะเหมือนพี่ที่โชว์ คิดว่าภายใน สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยนะจะทำขึ้นเป็น สามพัน กว่าเกือบ สี่พัน นะครับแต่จริงๆถามบอกว่าพอตอบตอบสนองกับความต้องการไหมคิดว่ายังนะครับคิดว่าเราก็เลยคิดว่าเออถ้าจะทำให้ดีกว่านี้เนี่ยนะครับ partner เนี่ยนะไม่ว่าเป็นธนาคารในต่างประเทศ สามสิบหก ธนาคารที่เราเซ็นสัญญากันแล้วเนี่ยนะครับ ผมคงต้อง work กับทางหน่วยงานอย่าง ดี ไอ ที พี นะครับซึ่งเขามีข้อมูลค่อนข้างดีคือเดิมทีอย่างที่เล่าให้น้องๆฟังนะครับว่า เราเป็นแบงค์เนี่ยนะฮะเราไม่เคยรู้ว่ารองเท้าเนี่ยมันมีเชือกรองเท้า เชือกเป็นหนังเป็นอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยแบงค์ไม่เคยรู้ แต่วันนี้แบงค์ต้องรู้ เพราะไม่งั้นช่วยลูกค้าไม่ได้ นะครับก็เลยต้องแบงค์ต้องเปลี่ยนบทบาท แต่ถ้าถามบอกว่าถ้าจะช่วยลูกค้าจำนวนมากเนี่ยนะมีแต่วิธีการก็คือต้อง ลงบนออนไลน์เท่านั้น นะครับก็เลยต้องสร้างกติกาขึ้นมานะว่าถ้าจะ work กับประเทศต่างๆ ก็ต้องสร้างมาตรฐานเดียวกัน เราถึงจะสามารถที่จะอยู่ในกติกาเดียวกัน แล้วเอา Database นะมารวมกัน จริงๆ แล้วประเทศไทยเองเนี่ยนะถามบอกว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี เราเคยโต หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี พอ สี่เปอร์เซ็นต์เราช้าลงปั๊บเนี่ยเราต้องช่วยผู้ประกอบการของเราให้ขยายธุรกิจ แล้วข้างๆ เมื่อกี้ถ้าพวกเราดูตัวเลขเนี่ยนะฮะ รอบๆข้างบ้านเราเนี่ยนะเขาโตปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์หมดเลย มีแต่เราโตอยู่เท่านี้ เพราะฉะนั้นโอกาสมันอยู่รอบๆข้าง เรา มีตลาดนะฮะก็คือ AEC แน่นอนนะฮะนี่คือใน AEC เนี่ยนะฮะเราเน้น ซี แอล เอ็ม วี แล้วก็ I นะ
ไอนี่คืออินโดนีเซีย
I คืออินโดนีเซียถามว่าทำไม C พวกนี้ติดชายแดน
อืม
นะถามว่าทำไม I ประชากรเกือบ สามร้อย ล้านคน
อืม
ถูกไหมฮะกำลังซื้อมหาศาล แล้วเป็นประเทศที่มีการเติบโตเร็วมากนะเราทิ้ง
อืม
I ตัวตัว I ไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
นอกจาก AEC แล้วเราจะมีบวกอีก สาม ก็คือบวกญี่ปุ่น นะครับแล้วก็บวกจีนแล้วก็บวกเกาหลี
อืม
นะซึ่งถ้าเรารวมทั้งหมดนี้ได้เนี่ยนะฮะจะกลายเป็นการค้าระหว่างประเทศของประเทศไทยและต่างประเทศมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วเมื่อกี้ถ้า forecast อนาคตเนี่ยนะฮะอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะจีนกับ AEC เนี่ยนะฮะเรารวมกันค้าใน region เนี่ยเรา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าได้บวกเกาหลีกับบวกญี่ปุ่นอีกเราเนี่ยอยู่มาสักเจ็ดสิบ
อืม